เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ กระหึ่มอาเซียนทีมชาติลาวเปิดตัวจอมทัพคนใหม่จากลีกสูงสุดอเมริกานะ เอาเรื่องไงเมื่อทางทีมชาติลาวสปป.ใหม่ได้อาวุธใหม่เพิ่มเติมเปิดตัวมิเชลหวังนักเตะลีกอเมริกาเสริมแกร่งทีมชาติสปป.ลาวโดยไมเคิลหวังเนี่ยกองกลางในวัย 22 ปีชาวลาวเชื้อสายม้งสัญชาติอเมริกันและสโมสรพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ 2 ใน MLS Next Pro ของอเมริกาตัดสินใจเลือกรับใช้ทีมชาติลาวโดยเจ้าตัวได้บินมาเข้าแคมป์ทีมชาติที่เมืองลาวนะฮะท่ามกลางเสียงต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทีมงานสตาฟโค้ชและก็เพื่อนร่วมทีมสำหรับทางไมเคิลวังนี้เกิดในครอบครัวของชนเผ่าม้งที่อพยพจากประเทศลาวไปอยู่ที่รัฐมินนิโซตาอเมริกาเขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับอะคาเดมี่ท้องถิ่นตอนอายุ 18 ปีเคยบินไปฝึกฝีเท้ากับทีม SU เตซิบรอสในประเทศโปรตุเกสก่อนจะกลับไปค้าแข้งเต็มตัวกับทาง Forward Madison ทีมใน MLS League 1 League Tier 3 แดนลุงแซมในปีถัดมา ช่วงต้นปีที่ผ่านมาไมเคิลวังเนี่ยตัดสินใจร่วมทีมโคลัมบัสครูซทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ลีกสูงสุดของฟุตบอลอเมริกาทำให้เขาได้รับการจารึกชื่อนะว่าเป็นนักเตะชนเผ่าม้งคนแรกที่ได้รับสัญญาอาชีพใน USA อย่างไรก็ตามเขาคนนี้ยังไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่จึงย้ายลงไปช่วยทีมสำรองก่อนจะทำผลงาน 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 22 นัดช่วยให้โคลัมบัสครูซ 2 คว้าแชมป์ MLS Next Pro 2022 และปีนี้เขาตัดสินใจจะย้ายมาหาความท้าทายใหม่กับทางพอร์ตแลนด์ทีมเบอร์ 2 ทีมในลีกเดียวกันสำหรับทางไมเคิลวางเนี่ยถูกดังเดบิวต์ฟีฟ่าเดย์ช่วยทีมชาติสปป.ลาวพบกับทางเนปาลและก็ภูฏานวันที่ 22 และ 25 มีนาคมนี้ที่สนามนันรัชสเตเดียมกรุงกามัทาคุประเทศเนปาลในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ลาวก็มีของดีอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไทยอย่าได้ประมาทพวกเขาก็แล้วกันถ้าได้เจอการหน้ากันอีกครั้ง เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ ช็อต AK9 กองหน้าทีมชาติไทยยิงสะเทือน 4.5 หมื่นที่ Malaysia Super League ในครั้งนี้โดยจมูกอย่างไวนะฮะเมื่อทาง AK9 อดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าทีมชาติไทยประเดิมประตูแรกบนลีกสูงสุดมาเลเซียได้สำเร็จต่อหน้าแฟนบอลเจ้าถิ่น เนเกริแซมเบียซึ่งสนามแห่งนี้มีความจุอยู่ที่ 4.5 หมื่นที่นั่งแนวรับ 3 คนยืนงงเจอทีเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยของเราโฉบเข้าไปยิงตรงตาข่ายเป็นยังไง โอ้โห เป็นการซ้ำนะฮะ ไม่ใช่ดาบที่ 3 เป็นดาบที่ 4 เลยก็ว่าได้ คือทางเพื่อนๆของเขานะฮะ เปิดจากทางฝั่งมุมทางฝั่งของฝั่งตรงข้ามมา ย้อยเข้ามาด้านใน แล้วก็มีการโขก 1 ครั้ง แล้วก็ ไปเข้าเท้าของเพื่อนของเขาพอดี ซึ่งก็เตะไปโดนผู้รักษาประตู และก็เด้งกระชอนออกมาทางอดิศักดิ์ไกรสอนเนี่ยเห็นท่าแล้วว่าต้องเป็นเขาแน่นอน เขาก็เลยซัดตุ้มนะผมลูกที่ 4 เข้าไปนะฮะทำให้มือกาวทางฝั่งตรงข้ามนี้ไม่สามารถที่จะมารับได้ แต่เกมนี้ก็น่าเสียดายที่ทางอดิศักดิ์ไกรสอนนั้นแพ้ไปนะฮะ 2-1 น่าเสียดายจริงๆ อุตส่าห์นำไปก่อนแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ประวัติศาสตร์โลกเลยนะ ผู้ตัดสินทดเวลา 42 นาทีทำเจ้าบ้านพลิก จากนั้นเกิดอะไรกันขึ้นโดยกลายเป็นการทดเวลาที่สูงเป็นสถิติโลกหรือไม่ สุดพลิกเลยก็ว่าได้ผู้ตัดสินทดเวลาบาดเจ็บมากถึง 42 นาที เจ้าถิ่นยิงชนะนาทีที่ 90 บวก 38 สุดท้ายทีมเยือนไม่ยอมนะฮะ ซึ่งฟุตบอลลีกสูงสุดของทางโบลิเวีย คู่ระหว่างแอตเลติโกพันมาฟอร์พบกับทางบลูมิงเกมดังกล่าวนี้พันมาฟอร์เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบ ซึ่งหลังเป็นฝ่ายนำไปอยู่ 2-0 ตลอดทั้งเกม กระทั่งนาทีที่ 86 บลูมิงมาได้ประตูตีไข่แตกไล่มาเป็น 1-2 แต่ผู้ตัดสินขอเช็ค VR เพราะตำแหน่งคนยิงประตูดูก้ำกึ่งว่าจะล้ำหน้าหรือไม่ แต่สุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นประตู โดยใช้เวลาตรวจสอบจังหวะดังกล่าวไปถึง 10 นาที หลังครบ 90 นาที เปาในเกมนี้ตัดสินใจทดเวลาบาดเจ็บเพิ่มเป็น 30 นาที ปรากฏว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บบลูมิงมาได้ประตูตามตีเสมอ 2-2 จากโคเซ่บรุยซินิสเตรานาทีที่ 90 บวก 24 แต่ทว่าพวกเขาต้องมาเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 9 คน เพราะมีนักเตะ 2 คนโดนใบแดงไล่ออกไป ซึ่งบลูมิงน่าจะได้ 1 แต้มกลับบ้านแล้ว เพราะสามารถรักษาสกอร์ 2-2 ไว้ได้ ครบ 30 นาทีช่วงต่อเวลา แต่ผู้ตัดสินกลับยังไม่ยอมเป่าจบเกม พร้อมกับทดเวลาเพิ่มอีก 12 นาที กระทั่งพันมาฟอร์มาซัดประตูชัยนาทีที่ 90 บวก 38 เป็นฝ่ายเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 หน้าตาเฉย หลังจบเกมนั้นบลูมิงไม่สามารถยอมรับผลการแข่งขันในเกมนี้ได้ทำการออกแถลงการณ์นะฮะถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน โดยระบุเลยนะว่าผู้ตัดสินช่างน่าอับอายทำให้นักเตะบาดเจ็บทดเวลามากเกินไป และทำลายผลการแข่งขันทั้งที่นักเตะสมควรจะได้1แต้มในขณะนี้ เราจะให้ฝ่ายกฎหมายของเราดำเนินการเรื่องนี้ผู้ตัดสินทีมนี้จับได้ไม่มีโอกาสในการลงทำหน้าที่ฟุตบอลโบลิเวียต่อไปความเคลื่อนไหวล่าสุดสมาคมฟุตบอลโบลิเวียสั่งห้ามทีมผู้ตัดสินเกมนี้ลงทำหน้าที่ยาวแบบไม่มีกำหนดแล้วและกำลังดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่ในเวลานี้ซึ่งต้องรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะจบลงเช่นไร นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรครับไม่อยากจะเชื่อนะฮะทดเวลาบาดเจ็บเกือบอีก ครึ่งเกมเลยก็ว่าได้โอ้โหต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ประเด็นร้อนโมริยาสึกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นเปิดใจหลังถูกแฟน ลีกสกอตเดือดมองข้ามนักเตะไปโดยกลายเป็นประเด็นร้อนทันทีนะฮะเมื่อแฟนบอลลีกสกอตเดือดมองว่าฮาจิเมะโมริยาสึกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นมองข้ามชื่อชั้นของลีกสกอตไปซะอย่างนั้นไม่ยอมเรียกตัวนักเตะฟอร์มร้อนแรงที่สุดในลีกสกอตแลนด์อย่างทางเคียวโกะฟูรุฮาชิที่ซัลโวไปมากถึง 20 ประตูจาก 26 แมตช์พร้อมกับทำไปถึง 2 แอสซิสต์ให้กับทางกลาสโกเชลติกในฤดูกาลนี้รวมไปถึงเรโอฮาตาเตะนะฮะมิดฟิลด์ตัวกลางที่ยิงไปมากถึง 5 ประตูทำไปถึง 6 แอสซิสต์ไม่มีชื่อติดทีมชาติญี่ปุ่นในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่จะพบกับทางทีมชาติอุรุกวัยทีมอันดับที่ 16 ของโลกและพบกับทีมชาติโคลอมเบียทีมอันดับที่ 17 ของโลกล่าสุดฮาจิเมะโมริยาสึได้เปิดเผยถึงประเด็นร้อนดังกล่าวโดยการโพสต์ข้อความโดยระบุที่ว่าผมไปดูเกมของเชลติกและเห็นสิ่งที่พวกเขาทำกับสโมสรแต่การที่ผมไม่ได้เรียกพวกเขามาสู่ทีมไม่เกี่ยวกับชื่อชั้นของลีกที่พวกเขาเล่นมันเป็นการตัดสินใจที่ครอบคลุมนะเราโฟกัสไปที่ทีมจากฟุตบอลโลกจากนั้นก็มีการเรียกตัวผู้เล่นใหม่บางคนแน่นอนว่าเราจะมีการเรียกตัวผู้เล่นรายอื่นๆเหมือนที่ผมเคยพูดนะเรากำลังพยายามจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก่อนปี 2026 ผมคิดว่าเราทุกคนเห็นเหมือนกันนะว่าเรโอและเคียวโกสามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้อย่างแน่นอนแต่ครั้งนี้ผมต้องการทดลองผู้เล่นบางคนที่แตกต่างกันออกไปและนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาไม่ถูกเรียกตัวติดทีมในครั้งนี้นะถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถือว่าเป็นเหตุผลของทางโมริยาสึนั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันนี่ครับ จากที่ 3 สู่คลองเตยธีรศักดิ์เผยพิมายดาวยิงวัย 20 ปีที่ผลงานติดลมบนแล้ว โดยในรายการนี้ไทยลีก 2022 นอกจากจะมีแข้งต่างชาติที่ทำผลงานได้โดดเด่นนะฮะแต่ก็มีนักเตะไทยที่ถูกพูดถึงอย่างมากในหลายมิติโดยเฉพาะแนวรุกสายเลือดใหม่ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและแน่นอนว่าหนึ่งในนักเตะที่แข้งเป็นแข้งดาวรุ่งกับผลงานที่ค่อนข้างน่าแปลกใจเมื่อเด็กหนุ่มจากโคราชนามว่าเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับการท่าเรือ FC ทีมที่โดนแซะมาตลอดว่ามักจะคว้าแข้งเด็กฟอร์มดีมาดองไว้ในทีมสำหรับทางธีรศักดิ์เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะย้อนไปเมื่อเจ้าตัวนั้นถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของฟุตบอลระดับขาสั้นแห่งโรงเรียนสวนศักดิ์มนตรีที่ถือว่าเป็นนักเตะระดับนักเรียนนะฮะที่ผลงานถูกพูดถึงมาโดยตลอดจากการขัดเกลาของเขาอาจารย์สเกลเกลี้ยงประเสริฐเฮดโค้ชทีมฟุตบอลโรงเรียนสวนศักดิ์มนตรีก่อนที่ทั้งคู่จะมีส่วนสำคัญพาทีมประสบความสำเร็จทั้งคว้าแชมป์ฟุตบอลกรมพละศึกษาคว้ารองแชมป์ศึกฟุตบอลเยาวชน เกโตเรส 5-5 ที่ประเทศสเปนเมื่อปี 2019 นอกจากนี้ธีรศักดิ์ยังสามารถครองดาวซัลโวฟุตบอล 7 คนแชมป์กีฬา 7 สีมาครองได้อีกด้วยและด้วยวัย 18 ปีเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเปลี่ยนจากฟุตบอลระดับมัธยมขึ้นไปสู่มหาลัยธีรศักดิ์ได้ไปเป็นนักเตะของพรามแบงคอกทีมจากศึกไทยลีก 3 แม้ว่าจะอายุเพียงแค่ 18 ปีก็ตามแต่ก็ได้เป็นกำลังหลักให้กับทางทีมก่อนจะแจ้งเกิดด้วยการซัดแฮตทริกด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปีกับอีก 23 วันถือว่าน้อยที่สุดเป็นหน้าประวัติศาสตร์เลยนะไม่มีใครคิดว่าโอกาสต่อไปของเขาในการเล่นทางลีกสูงสุดเนี่ยจะมาอย่างรวดเร็วแบบนี้เพราะด้วยอายุยังไม่ครบ 20 ปีสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC จากการคว้าตัวแข้งหนุ่มรายนี้เข้าสู่ทีมพร้อมกับการตั้งคำถามมากมายว่าจะเป็นอนาคตของทีมได้หรือไม่ทว่าหลังจากนั้นประตูในการรับใช้ชาติของเขาก็เปิดกว้างขึ้นทันทีทั้งทีมชาติไทยครั้งแรกชุดU23 ปีชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียต่อเนื่องด้วยทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศกัมพูชาเป็นว่างานนี้เจ้าหนูคนนี้คือของดีนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องเอาไปขัดเกลาให้ดีอนาคตเป็นทีมชาติไทยแนวหน้าอย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ